สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Yanisa in Italia นะคะ พามาทานอาหารที่ร้านอาหารพื้นเมืองบนภูเขาของเมืองอัสสิสิค่ะ เป็นร้านอาหารที่อร่อยถูกปาก เป็นรสชาติของคนพื้นเมืองแท้ๆ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ วันนี้เรามาทานปลาบัคคาร่ากันนะคะ ซึ่งเป็นปลาที่เป็นของโปรดค่ะ อร่อย ทานแล้วไม่อ้วน อืม buono อืม มะกอก อืม ทานกับขนมปังนี่ค่ะ อร่อย อืม buono อร่อยมากเลยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เช้า